بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته วันนี้มาเรียนรู้เรื่องสุนนะห์ของซุตเราะห์ ซุตเราะห์หมายถึงเขตสำหรับผู้ที่ละหมาด เวลาเราละหมาดเนี่ย เราเอาจะเป็นของเป็นไม้เป็นกล่องเป็นอะไรก็ได้ มาวางกันข้างหน้าเรา
สอน
เขาจะเรียกว่านั่นเป็น
ดับเลยดับเลย
ซุตเราะห์
สอนดับเลย ดับนี่ เห็นไม่มี
ตอนนี้เรื่องซุตเราะห์เนี่ย มันก็มีสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้ว่า เป็นเรื่องที่สำคัญที่ควรจะปฏิบัติให้ถูกต้องในการละหมาด เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อิซาศ็อลลาอะฮัดุกุมฟัลยุศ็อลลิอิลาซุตเราะติน วัลยัดนุมินฮา วะลายัดอะฮัดันยะมุรบัยนะฮูวะบัยนะฮา รอวะฮุอบูดาวูดวะอิบนุมาญะฮ์วะอิบนุคุซัยมะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เมื่อคนหนึ่งคนใดในพวกท่าน ต้องการจะละหมาดแล้วก็ ให้เขา จัดการกับเรื่องของเขตพื้นที่ด้านหน้าของเขาในเรื่องการวาง ซุตเราะห์เอาไว้ แล้วก็ให้อยู่ รัศมีที่ใกล้กับซุตเราะห์ก็คือหา อะไรก็ได้มาเป็นหลักฐานว่านี่คือเขตการละหมาดของเรา สมมติถ้าเกิดว่าซัจญะดะห์ก็จะถือว่าเป็นซุตเราะห์ของเราได้เราถือซัจญะดะห์ผืนหนึ่ง แล้วก็ปูไปเขตซุตเราะห์ของเราก็คือขอบของซัจญะดะห์ คนเขาเห็นว่าเราละหมาดเขาก็รู้แล้วว่าเขาก็จะไม่เดินก้าวข้ามในเขตซัจญะดะห์ของเรา ถ้าไม่มีซัจญะดะห์ จะใช้ไม้ใช้กล่องใช้ขวดใช้อะไรก็ได้ที่เราละหมาดคนเดียวนะฮะวางอยู่ด้านหน้า ท่านนบีบอกให้อยู่ในรัศมีที่เราก้มลงสุญูดใกล้ๆเนี่ยไม่ห่างเราจนเกินไป และสั่งเอาไว้ว่าอย่าปล่อยให้ใคร มาเดินผ่านในเขตพื้นที่ละหมาดของเรา อย่าปล่อยให้ใครเข้ามาเดินนะมาผ่านด้านหน้า เขตพื้นที่ละหมาดอันนี้นบีสั่งเอาไว้นะฮะ ว่าเราจะต้องปฏิบัติฉะนั้น เพราะวิธีการละหมาดที่มีซุตเราะห์เนี่ยถ้าหากว่าเราอยู่กับอิหม่าม อิหม่ามคือซุตเราะห์ของมะมูม ไม่มีใครมาเดินผ่านหน้าอิหม่ามอยู่แล้ว และซอฟก็คือซอฟที่เป็นซุตเราะห์ไม่มีใครจะมาเดิน ผ่านหน้าอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติถ้าในกรณีละหมาดคนเดียวเช่นเรา ไปละหมาดด้านหลังอยู่ตรงโน้น แล้วคนเขาก็เดินเข้ามัสยิดกัน ควรจะระมัดระวังว่าไอ้ที่ที่คนเขาจะเดินผ่านเนี่ยอย่าไปยืนละหมาดเดี๋ยวมันจะมีปัญหาสำหรับคนที่เขาจะเดินผ่าน เขาจะผ่านก็ไม่ได้เราก็ไปละหมาดขวางทางเดินขวางช่องทางเข้าทางออกเนี่ย
ถ้าเขียนไม่ได้เนี่ย
อะไรก็ได้
เขตซอฟเนี่ยเขตซอฟได้ไหม
ฮะ เขตซอฟถ้าหากว่าเราละหมาดคนเดียวเนี่ย ถ้าหากว่าคนเขารู้ว่านี่เป็นเขตของซอฟเขาก็ไม่ข้าม แต่สมมติอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปละหมาดในทางเขาจะเดินผ่านเนี่ยไปห้ามเขาไม่ให้ผ่านบางทีก็เป็นปัญหา คนเขาจะเดินผ่านก็เกิดความลำบากละ ก็ให้เลือกที่อย่างสมมติเราของเราเนี่ยให้เดินเข้ามาด้านในมาด้านนี้ด้านนี้ออกไปด้านนู้นอย่าไปละหมาดช่องทางเข้า อยู่ริมของผู้หญิงมาอะไรบ้างเวลาใครเข้ามาก็จะเดือดร้อนแล้วเขาจะข้ามไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเพราะท่านนบีสั่งว่าอย่าให้ใครเข้ามาข้ามหน้าเราแต่เนื่องจากเราเป็นเหตุ ทำให้คนเขาไม่สามารถเดินได้ก็เลยจำเป็นต้องผ่าน ถ้าในกรณีของการยืนซอบกันแบบหลายแถวแบบเนี้ย ไปละหมาดในมัสยิดหรือละหมาดในฮารอมมักกะฮ์มะดีนะห์ จะออกแล้วออกไม่ได้เนี่ยถ้ามีฮาญะห์มีความจำเป็นต้องออกอันนั้นอนุโลมให้เดินผ่านด้านหน้าไปเลย นี่แหละด้านหน้าซอบนี่แหละเพราะมันอยู่ไม่ได้ปวดท้องมั่ง มีปัญหาต้องรีบออกออกก็ไม่ได้คนเต็มไปหมดถ้าหากว่าเรารีบจริงๆมีธุระจริงๆเนี่ย อันนั้นเดินผ่านหน้าด้วยความจำเป็น ถ้าไม่จำเป็นแล้วอย่าผ่านหน้าท่านนบีเคยสั่งให้เอามือนี่ขวางไว้เลย ให้มือขวางเอาไว้ นะเป็นการกันคนที่เขาจะ ไม่รู้แล้วก็เดินผ่าน หรือไม่ก็ไปหลบตามมุมตามเสาเนี่ยให้คนเขารู้ว่านั่นซุตเราะห์ของเราคือเสาด้านหน้า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่เข้าใจนะฮะ โดยเฉพาะเด็กๆที่เขายังไม่รู้เรื่องว่าการเดินผ่านหน้าเป็นเรื่องต้องห้ามเนี่ยเขาก็จะเดินผ่านไปผ่านมา ท่านนบีสั่งเอามาดูนะครับว่า <coughs> มาซาอิลของซุตเราะห์มีอะไรบ้าง ตัฮซุลุลซุตเราะห์บิกุลลิมายันซิบุลมุศลีติญาฮุลกิบละฮ์กัลญิดารอวิลอาซาอวิลอามูดวะลาตะฮดีดลิอัรดิซุตเราะห์ เป้าหมายคือการทำซุตเราะห์คือเขตที่เราวางเอาไว้ด้านหน้าสำหรับคนที่จะละหมาดด้านกิบละห์เนี่ย จะใช้ฝาเป็นซุตเราะห์ของเราก็คือไปละหมาดริมฝาถ้าละหมาดคนเดียวใช้ไม้อย่างของจีอันมีไม้นะฮะหรือจะใช้อะไรก็ได้ไม่จำกัดให้รู้ว่านี่คือเขตของการก้มลงสุญูดของเรา อามัลอิรติฟะลิซุตเราะห์ฟะมิสลุมุอัครตุรจุล อายุมายุกอรบุชิบรันตักรีบัน ถ้าหากว่า มันจะสูงก็ไม่ควรที่จะสูงมากเกินไปเช่นเอากล่อง สูงประมาณสักคืบหนึ่งมันจำเป็นจะต้องไปลากโต๊ะลากเก้าอี้อะไรให้มันสูงสูงเกินไปเอาพอดีพอดี ราบพื้นก็ได้ถ้าก็เห็นว่าเป็นของ เขตถ้าเราพูดละหมาดอย่างไม้เนี่ยวางเอาไว้ก็รู้ว่าอันนี้เป็นเขต ไม่จำเป็นจะต้องไปยกของใหญ่ของสูงมา อัลมาซาฟะบัยนัลกอดะมัยอิลาซุตเราะห์ซะลาซะตุอัซเราะห์ตักรีบัน ก็บอกเขตพื้นที่ระหว่างเท้าที่เรายืนกับซุตเราะห์ที่เราจะวาง ให้อยู่ในราวๆ3 ศอก
นี่หมวกก็ได้อาจารย์หมวก
ก็แล้วแต่อะไรก็ได้
หมวกก็ได้
ได้ทั้งหมดแหละผ้าสารบัญหมวกให้รู้ว่านี่คือเขตที่เราจะละหมาดและก้มลงสุญูด ให้อยู่ในเขตระหว่างอะไรยะกูนุบัยนะฮูบัยนะฮะกอดรุอิมกันสุญูดให้อยู่พอดีไม่ใช่ไปวางซุตเราะห์ห่างไกลจนคนเขาโอ้โหทำไมไปวาง พื้นที่กว้างขนาดนั้นแล้วก็เขาก็ลำบากเดินผ่านไม่ได้ อัสซุตเราะห์อินนามาตุชเราะห์บินนิสบะติลิลอิมามวัลมุนฟริด การวางเขตสำหรับละหมาดนั้นนะมันเป็นบัญญัติ สำหรับอิหม่าม แล้วก็คนที่ละหมาดคนเดียว อิหม่ามสมมติเขาละหมาดมีคนละหมาดตามด้านหน้าต้องรู้เลยว่ามีใครเข้ามาผ่าน เราจะไปละหมาดญะมาอะห์ด้านหลังไปจัดญะมาอะห์ซึ่งคนเขาจะเดินผ่านเนี่ยไม่ควรหาที่ที่มันหลบ คนที่เขาจะไม่ผ่านเท่าไหร่อย่างนี้ ยกเว้นเรามาเป็นมัสบุก มามัสบุกแล้ว คนที่มาที่หลังเนี่ย เขาก็มาเห็นเขาก็มาต่อแถวอีกอันนั้นมันเป็นเรื่องที่จำเป็นเราเลี่ยงไม่ได้ละ ใครเข้ามาก็รู้เอามีเป็นซับมัสบุกคนมาต่อเป็นมะมุมอีกก็ทำให้ที่เนี่ยมันไปเบียดอยู่ด้านหลัง ไอ้ลักษณะนี้มักจะเกิดกับการละหมาดญะมาอะห์ใหญ่ๆเช่นไปตามงานไปตาม มัสยิดเนี่ยบางทีญะมาอะห์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยไปชิดฝาชิดบันไดเลย คนมาก็ไม่จะต่อกันลำบาก ถ้าหากว่าอิหม่ามจะเคลื่อนตัวเองเดินมาข้างหน้า ให้มีพื้นที่สำหรับคนที่อยู่ข้างหลังมาละหมาดต่อก็ได้ไม่ได้ห้าม เช่นไปอยู่ ชิดม่านตรงเนี้ยแล้วก็คนเข้ามาข้างหลังเขาจะละหมาดตามก็แหมไปอยู่สักมุมเลย เราเนี่ยเป็นอิหม่ามเนี่ยขยับมาข้างหน้าเปิดช่องให้คนที่เข้ามาต่อมะมุมได้ตรงนั้นสามารถทำได้เพราะว่าเป็นฮายะห์เป็นความจำเป็น ที่จะให้ช่องคนมาเป็นมะมุมเรานะ เรื่องการละหมาด ที่มีซุตรอไม่ว่าจะเป็นละหมาดซุนนะห์ก็ต้องมีซุตรอละหมาดฟัรดูอันนี้แน่นอนอยู่แล้วไม่ได้แปลว่าละหมาดซุนนะห์ไม่ต้องก็ได้ ทั้งหมดแล้วฮะมีซุตรอทั้งหมด ต่อมากับซุตรอตุลอิหม่ามซุตรอตุลมะมุม สำหรับอะไร เขตของ มะมุมกับเขตของอิหม่ามเป็นที่ร่วมกันละหมาดเนี่ย เขาบอกฟอยายุตุลมุรูดบัยนะยะดิลมะมุมลิฮาญะ คนที่เป็นมะมุมเวลาจะผ่านด้านหน้าของคนที่ ละหมาดอยู่ข้างเราถ้ามีฮาญะห์มีความจำเป็นก็ ผ่านไปได้ถ้าไม่จำเป็นให้ยืนรอเลย ไม่มีธุระรีบไปไหนนะจะออกไม่ได้นะยืนรอยังไงก็ต้องยืน ยืนรอก็ต้องยืนบางคนแหม จะรอหน่อยก็ไม่ได้เขาก็ไม่มีช่องจะไปก็ ข้ามพวดไปเลย อันนั้นเป็นการใดฝืนสุนนะนบีที่ไปทำแบบนั้น เพราะว่าท่านนบีเนี่ยเคยสั่งเอาไว้แล้วว่าให้ยุติให้เลิกการละหมาดได้ถ้าเกิดว่ามี กรณีของการ ผ่านหน้าคนละหมาดนะครับเช่น เช่นมีอะไร มีผู้หญิงเดินผ่านมีลามีหมาเดินผ่านหมาดำเดินผ่านเนี่ยก็บอกยุติการละหมาดเลย ถือว่าละหมาดเราไม่ได้เรื่องละ มันเขาถึงกันไม่ให้คนเดินผ่าน ละหมาดดีๆหมาวิ่งผ่านเนี่ยยุติแล้วก็ละหมาดใหม่ ผู้หญิงเดินผ่านยุติแล้วก็ละหมาดใหม่ลาเลอมาเดินผ่านนะ
ยุติเนี่ย หมายถึงว่าต้องเริ่มตักเบสใหม่เลยหรือไง
เริ่มเอาใหม่ทำใหม่เลย คือถือว่า มันทำให้ภาพของการละหมาดของเราเนี่ย เสียรูปของมันละนบีสั่งว่าให้ยุติแล้วก็ละหมาดใหม่เลย
ยุติเลิกเฉยๆแล้วมันมีต้องให้สลามด้วย เลิกเฉยๆเลยครับ
เลิกแล้วก็เริ่มตักเบสเอาใหม่แล้วให้
ไม่ต้องให้สลามด้วย
เลิกไปถือว่าไม่เอาละฟาวอันนั้นละหมาดใหม่เลย นี่คือเรื่องของซุตเราะห์ มันเป็นเรื่องนี้สำคัญนะฮะอย่าให้ คนที่เขาไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ยเราปล่อยเขาไปเราไปบอกว่าไม่เป็นไรแล้วเขาจะผ่านก็ มือเรานี่กันได้เลย กันได้เลย บางคนก็มีการเล่าตลกตลก ยกมือขวางไม่ให้มันผ่านมันก็นึกว่าจะสลามมันก็รับสลามอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือไป เรื่องบรรยากาศเราเล่นกันนะ
มันไม่ใช่ไอ้หมิงใส่มันเสียละหมาด เอาเงี้ยละหมาดยกมือได้ไง
ก็ให้ระวังนะเรื่องของการละหมาดซอฟที่มีซุตเราะห์อย่างพวกเราเนี่ยมีซอฟอย่างนี้มีปัญหา คนข้างหลังก็ ดูดีๆถ้าเราจะละหมาด อยู่ไปออกไปด้านมุมจะได้มีปัญหาเรื่องคนเดินผ่าน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อิสลาม